ดีใจค่ะ เพราะว่าเราก็สายฟุตบอลอยู่แล้ว แล้วก็คือเขาก็ถามว่าอยากใส่ทีมอะไร เราก็ request เลยว่าฝรั่งเศสเท่านั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเชียร์ฝรั่งเศสอยู่แล้ว ถ้าใครได้ติดตามคือบอลโลกปีที่ผ่านมาเราก็เชียร์ฝรั่งเศส แต่ว่าไม่ได้แชมป์แต่ว่าก็ยังเชื่อว่าบอลยูโรก็ต้องได้ค่ะ
อย่างตัวนักฟุตบอลอะไรเรามีชื่นชอบใครอะไรเป็นพิเศษไหม
เอ็มบัปเป้ค่ะใช่
เป้
จริงๆชอบเนย์มาร์คือที่มาเชียร์ฝรั่งเศสเนี่ยเพราะว่าเนย์มาร์เคยอยู่ ใช่ แต่ว่าพอมาปุ๊บเราก็ชอบเอ็มบัปเป้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าใจก็ยังรักเนย์มาร์อยู่นะคะ
อย่างเสื้อเสื้อวันนี้อะไรไงเขาออกแบบ
เออดีตรง detail
อันนี้คือ costume เป็นคนจัดให้หมดเลย ก็คือเป็นเสื้อฝรั่งเศสค่ะ
อ่า
แต่ผ้าพันคอนี้คือประดับ
อ่า
อันนี้คือแบบตกแต่งให้มันดูแบบเป็นแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าก็ประดับ
แต่ว่าหลักๆ คือก็เป็นเสื้อเนาะฝรั่งเศสใช่ ที่เขาจะแข่งกันในเอ่อที่จะถึงนี้เดือนหน้า
จริงๆเสื้อบอลก็ใส่เป็นแฟชั่นได้ตลอด
เป็นแฟชั่นได้เนาะ
เออพี่เบสสบายหน่อย
ใช่ค่ะตอนนี้คือถ้าใครที่แบบคิดว่าเฮ้ยเสื้อบอลใส่ไว้เวลาเชียร์บอลจริงๆไม่ใช่ สามารถเป็น everyday look ได้เป็นแฟชั่นได้จริงๆเสื้อบอลสวยมากนะคะ
เออ
ผู้หญิงที่ใส่เสื้อบอลมีเสน่ห์มากเพราะเขาจะมองว่า เอ๊ะ เอาเสื้อแฟนมาใส่หรือเปล่านะ
เออ
เอ้ย
เฮ้ย
เห็นปะมันดูแบบดูสวย
แฟนหรือเปล่า
เออหรือว่ามีแฟนหรือเปล่านะ
แต่ไม่มีแฟนค่ะ
อ่า
อ๋อ
อ่าฝากหน่อยครับ
มากเลยจ้า
ค่ะก็ฝากด้วยค่ะซูเปอร์สปอร์ตนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนบอลนะคะ หรือว่าชอบกีฬานะคะ มีหลากหลายมาก ไม่ได้มีแค่เสื้อฟุตบอลที่เบสใส่อยู่นะคะ ก็มาเลือกกันได้มาซื้อกันได้ เพราะว่าเดือนหน้าคือมีหลายลีกมาก ๆ มีหลายแคมเปญมากๆสำหรับใครที่เป็นแฟนบอลเนี่ยต้องซื้อค่ะ
โอเคอ่ะลูกสาวเข้าเรื่องหน่อยวันเกิดเมื่อวาน
ค่ะ
เมื่อวานครบรอบแบบจริงจัง
เป็นไงบ้าง เออ
อยู่บ้านพี่เอตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง
เออ
เออ
สามทุ่ม
celebrate ตลอดเลย
ไม่ได้ไปเลี้ยงที่ไหนต่อเลยค่ะ
อ๋อเหรออ๋อ
เออ แม่เขาเซอร์ไพรส์อะไรเราบ้าง
คือพี่เออ่ะ คือจริงๆอ่ะเบสจะเจอที่งานแต่งค่ะ แล้วก็ปกติคือพองานแต่งอ่ะ
อ่า
คนจะเยอะแล้วไม่ค่อยได้คุยกันเลยค่ะ อยู่ๆพี่เอก็ให้ผู้จัดการค่ะ พี่ยิปทักไลน์มาว่าแบบเฮ้ยน้องน้องว่างไหมอยากนัดกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วบังเอิญพี่เอให้วันมาคือยี่สิบเจ็ด
อ๋
หนูก็เลยแซว
เออ
อ
ไปว่าแบบอุ๊ยวันนี้วันเกิดหนูพอดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกโอ๊ยงั้นดีเลยแบบให้มาเลี้ยงที่บ้านเขาเลยเราก็นึกว่าเป็นเป็นอาหารเลี้ยงอาหารปกติ พอไปถึงปุ๊บค่ะ ก็มีพี่หน่อยด้วย
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเค้ก แล้วก็แบบว่ามีทีมงานเหมือนเขาจัดแบบว่าของกินที่เป็นเหมือนแบบเป็นเค้กอะค่ะ มีหลายมีหลายก้อนอะไม่ได้มีก้อนเดียว
เออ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 
ก็จะมีหลายแบบให้เราเลือก มีอาหารทั้งใต้ มีอาหารทั้งอีสานกลางให้เราเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แค่ดีมากเลยอ่ะพี่เอจนหนูแบบว่าโหขอบคุณมาก คือไม่คิดว่าจะได้ไปนั่งตรงนั้นเพราะปกติอะเราก็จะดูแต่อินสตาแกรมที่แบบพี่เอเขาลงวันเกิดอย่างเงี้ยค่ะ มีพี่อ้ำพัชราภาไปพี่เมย์ไปอะไรเงี้ยแล้วเราวันนั้นเราได้ไปอยู่ตรงนั้นอะเราก็แบบดีใจมากเป็นเป็นวันที่ดีมากค่ะเมื่อวาน
อ่า นอกจากเปย์อาหารแล้วแม่เอเปย์อย่างอื่นอีกไหมคะ
ไปของขวัญอะไร
คือแม่บอกว่าเป็นโปรเจกต์ดีกว่า
เฮ้ย
ว้าว
ทำโปรเจกต์ร่วมกันเป็นของขวัญวันเกิดดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่ายังบอกไม่ได้แต่ว่ามีค่ะ
เออ
ก็ให้ทุกคนติดตามในโซเชียลนี่แหละ เดี๋ยวเราจะหาเวลาอัพกันเรื่อยๆ เพราะว่าเราต้องคุยกันเพราะคือหนูถ่ายละครด้วย
อืม
แล้วพี่เอก็ไม่ว่าเหมือนกันกว่าจะเจอกันได้แต่ละครั้งอ่ะก็ต้องนัดกันอะไรเงี้ยแต่พยายามว่าเราจะเจอกันให้มากที่สุด
เออ
เพื่อที่คนจะได้ติดตามว่าโปรเจกต์อะไรแคมเปญอะไรอะไรเงี้ยค่ะก็รอติดตาม
อืม
เร็วๆนี้ไหมเบสกับโปรเจกต์ที่
เร็วๆนี้ไหมคะ
เร็วๆภายในก่อนสิ้นปีค่ะ
พี่
อืมก็ไม่ใช่ว่าเมื่อวานไม่ใช่แค่ไปเลี้ยงวันเกิดแต่ว่ามีการคุยธุรกิจกันด้วย
ตอนแรกอะไปเลี้ยงวันเกิด
โอเค
เออ
อ่า
คุยไปคุยมาคุยไปคุยมาก็แบบเฮ้ยทำไมเราแบบเหมือนคลิกกันในเรื่องของแบบเรามองเหมือนกัน
อ่าฮะ
เราเห็นตรงกันว่าเอ้ยอันนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยแบบเอาไหมอะไรเงี้ยพี่เอบอกเอาไหมหนูก็เลยแบบอ่ะโอเคอะไรเงี้ยลองดูอะไรเงี้ยค่ะ ระดับพี่เอสุภาชัยหนูบอก
ใช่ คือ
ระดับคุณแม่เลยนะ
นั่นน่ะสิ
คือคือตอนเนี้ยพี่เอคุยกำลังแบบคุยโปรเจกต์ที่อั้นอยู่อันนี้มันคือตรงนี้ไหมเพราะว่า
ค่ะ
เกี่ยวกับเรา
เพิ่ง
อ๋อของหนูคนคนละอันเลยค่ะเป็น
ไหม เออ
คนละอัน
เป็นอันใหม่คือไม่เกี่ยวกับเออศิลปินหรือดาราท่านไหนเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ก็คือเป็นของหนูเลยอะไรเงี้ยที่แต่คือเพิ่งคิดเมื่อวาน
เออ
แล้วก็ขึ้นแบบนู่นนี่นั่นเขียนจดนู่นนี่นั่นเอ้ยแล้วหนูก็บอก confirm ใช่ไหมพี่เอแบบทำจริงนะไม่เทใช่ไหม
เออเออ
บอกทำโปรโมทได้เลยเอาเลยอะไรเงี้ยอ้าวสวัสดีค่ะ ผู้บริหารบ๊ายบาย
อ๋อ
see you see you later thank you
ไอ้ยาเออ
ขอบคุณค่ะ เราเอาใจเอาใจผู้บริหารหน่อย
อ่าเออ
โอเคโอเค
เขาเป็นชาวต่างชาติ
โปรเจกต์นี้มันจะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ไหมว่าพี่เอก็ชอบทำผลิตภัณฑ์ออกมาอะไรเงี้ย
เออ
อะไรนะคะ
มันจะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ไหมที่เราไปคุยกัน
กับผลิตภัณฑ์ อืม
สามารถบอกได้ไหมแบบว่า detail
ผลิตภัณฑ์เหรอคะ
อืม
คือหนูอะยังไม่รู้ว่า คือด้วยความคุยเมื่อวาน แล้ว
อืม
อ่า
วันนี้ถ้าหนูพูด แล้วพรุ่งนี้เปลี่ยน
อ๋อ
<laughs>
กลัวความไม่แน่นอนเนาะ
เอาแต่เอาเป็นว่า
เออ
ทำแน่ๆ แต่ว่าแค่ตัวมันจะเป็นแบบสินค้าผลิตภัณฑ์ หรือจะเป็นไม่รู้เลยค่ะ ว่าจะเป็นออกมาในแนวไหนอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าแต่ว่ามีค่ะ
ค่ะอ่ะของขวัญจากแม่เอแล้วของขวัญของหนุ่มที่ปรากฏตัวบนเวทีเมื่อวาน
หนูยังไม่ได้แกะของขวัญใครเลย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยได้ไง
คือยังไม่มีเวลา
แฟนคลับก็ยังไม่ได้แกะ ไม่มีเวลาก็คือกลับมาจากคอนเสิร์ตใช่ป่ะแล้วก็
เออ
ใช่
นอน แล้วอีกวันหนึ่งก็คือต้องรีบแต่งตัวไปหาพี่เอต่อ
อ่ะ
อืม
ก็ยังไม่ได้แก่
แล้ววันนี้ก็มางาน ไม่ยังไม่ได้แกะเลย
เออไม่
ได้ตอบไม่ได้
เออ
ถึงของคนอื่นๆใช่ไหม
เลย
พอมันมีภาพนั้นออกมาเบสหลายคนก็อาจจะแบบว่าจับตามอง
<laughs> ของทุกคน
แบบหนักขึ้นกว่าเดิมเรื่อง
ค่ะ
เออ
อะไรเรื่องความรักของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือหนูเห็นแล้วแหละ คอมเมนต์แบบไหนว่าจะไม่เปิดจะไม่เปิด
อืม
ทุกคนช่วยอ่านภาษาไทยมากกว่าสามบรรทัดนิด
เอ
อ่
นึง
อ
า
พี่น้องค่ะ หนูโสด
อ่
อ่
ใช่
า
า
ไม่ได้เปิดอะไรเลยค่ะ แต่ว่าคือถ้าใครอยู่ในด้อมอ่ะ
อืม
อืม
ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจเข้ามาในด้อมหนูก็ได้นะคะ
อ่า
อ่า
ในเอ่ออินสตาแกรมเบสคำสิง dot family นะคะ เข้ามาแล้วก็จะได้รู้ว่าเขาจิ้นกันในด้อม ซึ่งคนที่ไปในวันนั้นน่ะ
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นด้อมเรา
อืม
เราก็อยากให้คนในด้อมกรี๊ดเราก็เลยแบบว่าเอ้ยทำเซอร์ไพรส์คู่จิ้นอะไรเงี้ย แต่ประชาชนข้างนอกอาจจะไม่เข้าใจอะไรเงี้ย ก็เลยอาจจะคิดว่าเปิดตัวหรือว่าแบบว่า
อืม
เอ้ยทำไมบอกไม่เปิดเปิดอีกแล้วอะไรเงี้ยจริงๆแล้วคือมันเป็นแบบ
อ่า
เขาจิ้นกันในด้อมอะค่ะ
อ่า
อ่า
เราก็อยากให้ในด้อมเราที่เขาซื้อบัตรเข้ามาได้มีความสุขอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือหนูไม่ได้สนใจว่าประชาชนข้างนอกเขาจะว่ายังไง
อืม
เพราะว่าหนูโฟกัสและมายคนที่ซื้อบัตรเท่านั้น
ค่ะ
อืม
เขาต้องได้รับความสุขแบบเต็มที่เพราะเขาซื้อบัตรอะค่ะ
อืมก็แสดงว่ายืนยันว่าพี่เขาคือเป็นพี่น้องจริงๆ
ใช่ พี่เขาเป็นพี่น้องค่ะใช่
เออ
มีคอมเมนต์ทำนองนี้เยอะไหมคะพี่เบสที่แบบว่าเออมาเคลมเราอย่างเงี้ย
คือนะตอนนี้เป็นพี่น้อง ถ้าเกิดว่าหนูตอบไม่ใช่หรือตอบ แบบไม่ใช่พี่น้องพี่เขาก็จะเอะไงหนูนึกออกปะ
เออเออ เออ
เราเป็นผู้หญิงนะไม่เราเป็นพี่น้องก็ต้องบอกว่าพี่น้อง
อ่
เออ
ใช่ค่ะ
าเอาจริงแบบนี้อนาคตมันจะมีโอกาสพัฒนาไหมคะ
หนูไม่รีบเลยคือก็บอกคือหนูกับพี่เขาด้วยความที่รู้จักกันมานานนะคะก็ก็จะคุยกันว่าแบบเฮ้ยพี่แบบพี่ใช้ชีวิตไปเลยนะหนูก็
เออ
ค่ะ
ใช้ชีวิตของหนูคือเราให้กำลังใจกันในยามที่มันต้องให้กำลังใจดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาจะชอบใครจีบใครหนูก็ไม่ได้ซีเรียส
ค่ะ
อืม
คือเพราะว่า เราเป็นพี่น้องกันณตอนนี้คือพี่น้องจริงเหมือนหนูเป็นพี่น้องกับพี่เบิ้ลปทุมราชเป็นพี่น้องกับพี่ลำเพลินอ่ะก็แบบเฮ้ยถ้าพี่จีบใครแล้วแบบพี่อกหักอ่ะอย่างเงี้ยก็เล่าให้หนูฟังได้หนูไปคุยกับผู้ชายแล้วหนูอกหักเงี้ยหนูเดี๋ยวหนูมาเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ เออเออ เออ อืม
คือมันเป็น step แบบนั้นนะคะใช่
อืมก็แสดงว่าคำว่าพี่น้องไม่ได้พิเศษกว่าใครเลย
คือก็เป็นพี่น้องค่ะ
เออ
อืมถ้าเป็นหนุ่มคนอื่นจะ ดี เอ็ม มาหายังยังได้อยู่ใช่ไหมคะ
เออ
ทุกคนคือ ดี เอ็ม ได้คือหนูอายุยี่สิบสี่ค่ะ
เอ
ดี เอ็ม มาเถอะ
อ เออ
หนูไม่ได้สามสิบสี่ที่แบบว่า
เนาะ
จะแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 อ่ะ
เออ
หนูยี่สิบสี่หรือว่าหนูได้อยู่ได้เรื่อยๆไม่ต้องรีบค่ะ เออพี่ขำคำตอบหน่อย
เออ
ทำไมอ่ะ
ไม่ดีแล้ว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 เออ
ดีใช่ไหม
เออ อ่ะแต่ก็ยังไม่ได้ยืนยัน
แต่พร้อมเปย์พร้อมเปย์เหมือนเดิมไหมคะ
ไม่เปย์แล้วค่ะ
เออ
เออ
เลิกแล้ว
เอามาเปย์ตัวเองไงวันเกิดก็ฉ่ำอยู่
อ่าอ่า
แล้วของขวัญจะแกะให้แบบแฟนๆได้เห็นไหม
เออ เมื่อไหร่ เออ
แต่ว่าปีนี้หนูไม่น่าจะทำแบบคลิปเปิดของขวัญอะไรอย่างนั้น
เออ
เออ
เท่าไหร่ใช่ค่ะเพราะว่าด้วย YouTube เรามันเป็นในรูปแบบของเปิดรายการไปแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
อ๋อ
แล้ววันแล้วเราจะมานั่งเปิดของขวัญเฉยๆก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอาจจะแบบมีถ่ายลงเป็นแบบลง
อ่า
story หรืออะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อใช่เพราะว่าตาบิ๊กบอกว่าให้รอของ
อืม
หนูรออยู่นางโทรมาย้ำอยู่ว่านางพูดจริงนะที่บนเวทีอะไรเงี้ย
ให้รอ อ่ารออยู่ อ๋อเขาย้ำอยู่ เออ
เออ
นาง
เออ
เออเออ
บอกว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าจะเสาร์อาทิตย์นี้ได้
เอา
เดี๋ยวรอถ่ายพร้อมกันทีเดียว
ลุ้นหนักไหม เออลุ้นหนักไหมเบสเขาบอกจะเอารถตู้
เออ
ไม่ลุ้น
เออเขาบอกว่าของเขาใหญ่กว่า
โม้ โม้คนนั้นอะโม้
แต่ลงปักเลย
เวอร์ เรื่อยไปเรื่อยคนนั้นอะ
อ่
เออ
เออ
า
ไม่คาดหวังเพราะเขาขี้โม้
นางบอกก็
เอออ่ะ
มันเป็นนู่น
อ่า
อ่ะพี่เบสในอายุยี่สิบสี่ปีหลังจากนี้จะแบบ
มาเลยนะ
ทำอะไรให้ตัวเองบ้างไหม
ทำงานค่ะแล้วก็คิดว่าคงจะเป็นคนที่แบบเข้มแข็งขึ้นหมายถึงว่าจะอ่านคอมเมนต์เหมือนเดิมแหละ
อืม อ่า เออ
เออ
แต่จะไม่เก็บมาคิดแล้วจะโฟกัสแค่คนในด้อมเท่านั้น
อ่า อ่
เออ
เพราะว่าเมื่อวานคือประทับใจมากห้าร้อยคนคือมันแบบ
า
เราแบบถ้าพูดตามตรงนะหนูก็ไม่ได้แบบเล่นละครแบบได้ดีอะไรขนาดนั้นนะ
ค่ะ อ่า
หนูก็แบบเล่นทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องไม่ได้เล่นเก่งไงไม่ได้แบบดังไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นเป็นเด็กธรรมดามากที่มีความเปิ่นอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่แฟนคลับมาแบบให้เต็มอ่ะคือเหมือนเขาช่วยกันเพราะ
เออ
ค่ะ
ว่าเขารู้ว่าที่นั่งมันมีห้าร้อยที่
อืม
เขาก็อยากให้ภาพออกมาสวยเขาก็ช่วยกันช่วยกันมาซื้อหน้างานชวนกันมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นั่งให้เต็มให้ภาพมันสวยซึ่งหนูประทับใจมากหนูก็เลยรู้สึกว่าเออต่อไปเนี้ยเราได้เรียนรู้แล้วว่าเราไม่ต้องโฟกัสคนข้างนอกหรอกคนที่เราควรโฟกัสคือคนที่เขารักเรานั่นก็คือคนในด้อมที่เราเห็นจริงๆว่าเนี่ยคือห้าร้อยคนวันนั้นคือที่สุดแต่ว่าหมายถึงว่าใครที่ไม่ได้มาก็ถ้าดูในออนไลน์แล้วแบบ
อืม
คอมเมนต์ชมเบสอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเป็นแฟนคลับเราเนี้ยคือเราก็ขอบคุณค่ะแต่ว่าสำหรับใครที่แบบคอมเมนต์แบบเหมือนอ่านหนังสือแค่สามบรรทัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็คงจะแบบไม่ได้เก็บมาคิดแล้ว
ค่ะ อ่า เออ
ใช่ค่ะ
ก็คือใช้ชีวิตในวัยยี่สิบสี่ให้สตรองขึ้น
ไปให้สุดเลยค่ะเพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวพอสุดปุ๊บและก็แบบจะได้พักผ่อน
อ่า
เออ
ดันน้องชายขึ้นมาต่อ
อ๋อ
จะไปเที่ยวละใช่ค่ะ
เออ
เออ
โอเคขอบคุณค่ะ
เอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ลูกสาวสวย
ยินเสิร์ตถ่าย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ